Flash Express ยูนิคอร์นรายแรกของประเทศไทย รับเงินทุนแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ เป็นที่น่าจับตามองสำหรับบริษัทขนส่ง Flash Express ที่เรียกได้ว่าเป็นยูนิคอร์นรายแรกของประเทศไทย ที่เพิ่งรับเงินทุน ซีรีส์ D บวกนำโดย เอส ซี บี เท็น เอ็กซ์ และก็ซีรีส์ E จากกองทุน World Capital เป็นเงินทุนรวมกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ บริษัท Flash Express นั้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ที่ผ่านมา มีรายได้ สี่สิบเจ็ด ล้านบาท ขาดทุน หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ล้านบาท และในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รายได้ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบสาม ล้านบาท ขาดทุน หนึ่งพันหกร้อยหกสิบหก ล้านบาท และจากบทสัมภาษณ์กับ The Standard คุณคมสันลีผู้ก่อตั้ง Flash Express บอกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม รายได้บริษัทเติบโต หกร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นอาจจะเป็นการคำนวณรายได้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้ประมาณว่า หนึ่งหมื่นสี่พันเก้าร้อย ล้านบาท เงินทุนที่เพิ่มในรอบนี้บริษัทจะนำมาใช้ในการปรับปรุงประสิทธิภาพและเทคโนโลยีของบริษัท รวมถึงการขยายธุรกิจไปสู่บริการใหม่ๆอีกด้วย ใครเคยขนส่งกับเจ้านี้บ้าง ยกมือขึ้น